ความสุขเป็นของผู้จิดดาเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จิดดาเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาปะจจาวันภูมิใจนําเสนอรายการมนาประจําวันเรื่องเล่าที่จะเสริมสร้างชีวิตายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบายดีท่านผู้ฟังขอต้อนหับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาปัจจาวันหัวข้อในวันนี้คือ พาดอย่างสวยงามและพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาห่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบท8ขอ้อเ6าหกถึง34่โรมบท8ขอ้อเสกถึง34ก็ได้ปรากฏเรื่องรลววและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า กันนี่แหละพระวิญญาณก็อซวยซูเมื่อพวกเขาอ่อนกำลังเพราะพวกเขาบอหูา่าพวกเขาควรจะภาวนาอธิษฐานขออย่างใดแต่องค์พระวิญญาณนั่นเองวิงวอนขอกับพระเจ้าแทนพวกเขาด้วยคำโอยค้างที่หาคำอธิบายบ่ได้ฝ่ายพระเจ้าผู้ทีสอด่องผู้เห็นจิตใจของพวกเขา ก่อู้ความนึกคิดของพระวิญญาณเพราะพระวิญญาณทรงวิงวอนขอกับพระเจ้าสำหรับภัยพลบริสุทธิ์ของพระองค์ตามน้ามพระทัยของพระองค์พวกเขาหู้แล้ว่าพระเจ้าทรงห่วมกับคนทั้งหลายที่หักพระองค์เพื่อให้เกิดผลดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเอื้อนไว้ตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยว่า ค้นทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงสังเกตหู้ลังหนาแล้วนั่นพระองค์ก็ได้ทรงกำหนดไว้ก่อนเพื่อให้เป็นไปตามแบบลักษณะแห่งพระบุตรของพระองค์เพื่อพระบุตรนั่นจะได้เป็นบุตรก๊กในถามกลางพวกน่องหลายคนและบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงกำหนดลวงหนาไวแล้วนั่นพระองค์ก็ทรงเอื้นมาด้วยและพวกที่พระองค์ทรงเอื้นมานั่น พระองค์ก็ทรงถือว่าเป็นคนสอบธรรมและพวกที่พระองค์ทรงถือว่าเป็นคนสอบธรรมพระองค์ก็ทรงโผดให้พวกเขาได้หับสงาราศีห่วมกับพระองค์ถ้าเป็นอย่างนั้นเฮาทั้งหลายจะว่าย่างไนถ้าพระเจ้าอยู่ฟายพวกเฮาผู้ใดจะต่อสู้พวกเฮาได้พระองค์ผู้ได้ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ได้ทรงประทานพระบุตรนั่นไว้เพื่อประโยชน์แก่เขาทั้งหลายถ้าเป็นดังนั้นพระองค์จะบอสรงผรดประทานสิงสารพัดให้พวกเขาด้วยก,กันกับพระบุตรนั่นหรือผู้ใดจะฟ้องค้นทั้งหลายที่พระเจ้าได้เลือกไว้แล้วพระเจ้าเองได้ประกาศว่าพวกเขาบ่มีความผิด ผู้ใดจะเป็นผู้ลงโทษพวกเขาอีกเพราะพระเยซูคิดเจ้าแมนผู้ทีได้ตายและยิ่งกว่านั่นอีกพระองค์ได้เป็นคืนมาจากความตายแล้วและนั่งอยู่ก้มขวาพระหั์ของพระเจ้าพระองค์นั่นแหละอธิษฐานวิงวอนขอเพื่อพวกเขา แต่ธรรมุดนี้ก็คือเรื่องรล้าและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโร่มบท8ขอ้อเ6ถึง34ศึกษาหวมกันกันกบรายการมานาประจำวันสำหรับในวันนี้ในหัวข้อภาพยางสวยงามข่อยกำลังเบิงการแข่งขันกีฬาที่น่าสนใจนัดหนึ่งซึ่งปีเจอร์หลานซ้ายของคอยลินยูนํา นี่เป็นปีที่สองที่เล้าลินกีลานี่ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานสำหรับเด็กอายุ6ปีไปสู่การหลินเบสบอลกีฬาสนิดนี้จะวางลูกบานลว้ถึงลักอย่างที่อยู่ถึงจุดยืนตีลูกลูกเบสบอลตั้งอยู่ถึงลักนั่นเพื่อจะถือตีออกไปเด็กน้อยจะแกว่งไม้สุดแหงเพื่อจะตีให้ถือ และแลนกลับมาบอลหายทันแต่พวกเขามักจะตีลูกบอถึกเลยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกับหลานซ้ายคอยเส้นกันแล้วเครียดให้ตัวเองหลายครูฝึกต้องการที่จะให้กำลังใจแล้วจิงห้องบอกว่าปีเตอร์พาดอย่างสวยงามหลานซ้ายคอยตีบอถึกแต่ครูฝึกยังบอกว่าดี D. สิ่งนี้เฮตให้คอยคิดถึงความผิดพลาดของเขาในฐานะผู้ที่เสื่อในพระคิดพระเจ้าบ่เคยเอิ้นบาปของเฮาวาดีแต่พระองค์บ่ได้ตัดสินว่าความผิดพลาดคือจุดจบโดยพระคุณพระองค์สามารถเหดให้เกิดสิ่งดีจากความพ่ายแพ้อันใหญหลวงของเขาได้ในพระธรรมร่มบท8ข้คอ2ส เขาอ่านพบว่าพระเจ้าทรงกระทําให้เกิดผลดีในทุกสิ่งเพื่อผู้ที่หักพระองค์นี่เป็นความเลิอกหลับที่เต็มไปด้วยความหวังแท้ๆถ้าทานหักพระเจ้าและต้องการให้พระองค์พอพระไทยจงอย,ย่ายอมแพ้หรือหมดหวังกับตัวเองแต่ทุลขอการยกโทษและกำลังจากพระองค์ เพื่อจะได้สนะความอ่อนแอของท่านจงไหว้วางใจพระองค์มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสรวันนี้เด็กก่าไว,วา้ว่า การพิดพลาดโมเมนจุดจบสำหรับผู้ที่เริ่มต้นกับพระเจ้าอีกข้าง